สวัสดีครับ สวัสดีวันจันทร์ที่ 11 เมษายน ปีพุทธศักราช 2565 นะครับ กับคอลัมน์ คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องที่คุณเปลวเนี่ยได้เขียนเอาไว้น่าสนใจทีเดียวครับ หัวข้อคือการเมืองการประเทศ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ ได้ฟังเขาหาเสียงแสดงวิสัยทัศน์กันในระยะนี้เนี่ยผมเองก็ ชักจะไม่แน่ใจ ว่าผู้สมัครหลายๆคนเนี่ยเขาเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ วันเนี้ย มันคือการ เลือกตั้งผู้ว่ากทมนะครับ มันไม่ใช่การหาเสียงเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีหรือว่าเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีกัน มันไม่ใช่นะครับ เห็นฟุ้งกันเห็นเพ้อเจ้อล้นกรอบหน้าที่ผู้ว่ากทมไปสุดกู่เลยทีเดียว บางคนเนี่ยถึงบอกว่า เลือกผมเป็นผู้ว่าแล้วเนี่ยจะล้างระบบศักดินา จะล้างระบบนายทุนบ้าง จะเอาสนามหลวงเป็นสนามราชบ้าง จะให้ชุมนุมกันได้ทุกที่ทุกเวลาตามใจชอบบ้าง ชุมนุมที่ยึดครองที่หลวง เลือกผมเป็นผู้ว่าเนี่ยจะให้อยู่ได้ ค้าได้ตามใจชอบไม่ต้องย้ายออกไปไหนบ้าง โอ้ย อีกสารพัดเรื่องครับ ทั้งน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวก ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นงานนอกกรอบนอกอำนาจหน้าที่กทมแท้ๆเลยนะครับ ผู้สมัครหลายคนครับก็ยังจะยกมาพล่ามอยู่นั่นแหละ คนไม่รู้ก็พลอยเคลิ้มตามกันไปนะครับ คืออย่างนี้ กรุงเทพมหานครเนี่ย ควรจะทราบไปก่อนว่าไม่ใช่จังหวัดนะครับ ไม่ใช่จังหวัดแต่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นรูปแบบพิเศษ ผู้ว่ากทมเนี่ยมีอำนาจมีหน้าที่ทำได้แค่การกำหนดนโยบายบริหารราชการให้เป็นไปตามแผนเท่านั้นแหละครับ ทำหน้าที่บริหารจัดการเรื่องภายในหน่วยงานกทม ทำหน้าที่นำนโยบายจากรัฐบาลกลางเนี่ยลงไปปฏิบัติเท่านั้นสรุปแล้วเนี่ยนะครับงานล้างท่อก็ตามงานเก็บขยะก็ตามงานดูแลทางเท้าให้คนเดินกันได้ก็ตามกลางค่ำกลางคืนก็มีไฟฟ้าให้ใช้อย่าให้มืดเหมือนกับอยู่ในถ้ำเก็บภาษีโรงเรือนออกใบอนุญาตก่อสร้างกวาดถนนทำความสะอาดตลาดชุมชนตามที่พรบระเบียบบริหารราชการกทมเนี่ยเขากำหนดเอาไว้ 28 หรือ 29 ข้อนั่นแหละครับก็อยู่ในอำนาจหน้าที่กทมโดยตรงเลยครับ ทีนี้ท่านจะเลือกใครเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละท่าน แต่ขอบอกไว้ก่อนหนึ่งนะครับเวลานี้เนี่ยการเมืองไทยเนี่ยมันมีอำนาจที่เรียกว่าอำนาจนอกชาติเนี่ยแทรกแซงเข้ามาในทุกระดับชั้นเข้าไปแล้วนะครับไม่เว้นแม้กระทั่งการเลือกตั้งผู้ว่ากทม แต่คนกทมเนี่ยเดี๋ยวนี้โลกทัศน์กว้างครับรู้แหละครับว่าใครเป็นใครคนไหนร่างทรงของใครมีเป้าหมายใดต่อสถาบันชาติบ้านเมืองกันบ้างเพียงแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่พูด เขาไม่แสดงออกเหมือนกับพวกขบวนการปั่นกระแสบ่อนทำลายชาติทั้งหลายนะครับ อย่าลืมนะครับ อำนาจเปลี่ยนโลกระหว่างขั้วตะวันตกหรือว่า sunset กับขั้วตะวันออกหรือว่า sunrise กำลังขับเคี่ยวยากที่จะกำหนดจุดสิ้นสุดลงไปได้ เราก็อย่าไปหลงอยู่แค่ยูเครนกับรัสเซียเท่านั้นนะครับ เพราะว่าอินโดกับแปซิฟิกตรงนี้ต่างหากที่ต้องระวังคือฝ่าย sunset เนี่ยเขาต้องการประเทศไทยเนี่ยเป็นฐานก็เลยแทรกเข้ามาปั่นให้ไทยเนี่ยแยก เพื่อแทรกเข้ามาคุมอันนี้ต่างหาก นี่ต่างหากครับคือการเมืองเรื่องความอยู่รอดของบ้านเมืองที่แท้จริงในเวลานี้ เอาละ ที่เห็นนายกประยุทธ์เครียดเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ได้เครียดเพราะว่าเรื่องขยะพวกนั้นหรอกครับแต่ว่าเครียดกับการที่จะต้องติดตามสถานการณ์โลกที่ขับเคี่ยวกันตลอดเวลา อย่าลืมนะครับไทยเราเนี่ยเบี้ยเล็กหอยน้อยครับการจะไปวางน้ำหนักให้มันได้จุดสมดุลระหว่างขั้วทั้งสองเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเสียดุลนิดเดียวนี่คือพังทั้งประเทศนะครับแต่โชคดีที่เรามีท่านดอนปรมัตถ์วินัยเนี่ย คนประเภทนิ่งนอกคมใน เป็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศทั้งคนกระทรวงต่างประเทศเองแล้วก็ท่านทูตประจำ UN เนี่ยก็ล้วนแต่เป็นมือระดับช่างทองด้วยกันทั้งนั้นเลย แปลว่าอะไรครับแปลว่าการวางหมากลงไปในแต่ละตาแต่ละแต้มเนี่ยดูแล้วหวาดเสียวแต่ว่าน้ำหนักเนี่ยคือกึ่งกลางเป๊ะพอดี เพื่อรู้เขารู้เราในยามนี้นะครับก็ต้องพึ่งอาจารย์สมเกียรติโอสถสภาเป็นที่ตั้งครั้งนี้ก็เหมือนกันขออนุญาตที่จะนำเอาโพสต์ของท่านเนี่ยมาให้อ่านกันดังนี้ ใช้ชื่อว่าสมเกียรติโอสถสภานะครับแล้วก็ตามด้วยแอดไซสงครามปิดล้อมจีน จะสร้างไทยเป็นยูเครนเมื่อ8ปีที่แล้ว เริ่มต้นอย่างนี้ครับ จุดมุ่งหมายของอเมริกาเนี่ยก็คือการเข้ายึดเอเชียเพื่อคงความเป็นมหาอำนาจ หยุดจีน การหยุดจีนก็เพื่อให้เศรษฐกิจจีนเนี่ยพังเพื่อให้ค่าเงินตกไม่มีน้ำมันผลิตวัตถุดิบจากโลกภายนอกเข้าจีนไม่ได้ส่งออกก็ไม่ได้เกิดจลาจลในประเทศจีนจีนรบกันเองแล้วก็แบ่งเป็นหลายๆประเทศแบบรัสเซียเขาอ้าวถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บจีนเขาก็ไม่ยอมสิครับนี่แหละครับคือฉากของสมรภูมิ 2-3 ปีผ่านมาเนี่ยเกิดสงครามที่เรียกว่า cyber warfare หลายครั้งทีเดียวการรบยุคใหม่สั่งการด้วยคอมพิวเตอร์นะครับที่จะส่งสัญญาณคุมอาวุธการสื่อสารการเคลื่อนย้ายกำลังรวมไปถึงเครื่องบิน ถ้าเกิดจีนลงมือ กองเรือแปซิฟิกของอเมริกาก็จะนิ่งเคลื่อนที่ไม่ได้เรียกว่าเป็นเป้าให้ถูกโจมตีกันนะครับ แต่ถ้าเกิดอเมริกาลงมือเนี่ยระบบการสื่อสารของจีนก็เคยหยุดไปถึงครึ่งวันด้วยกันตอนนั้นเนี่ยมีห้อง war game ของทั้งสองฝ่ายทำงานกันไม่หยุดยั้งนะครับเรียกว่างบเยอะเลยทีเดียว ทีนี้มาดูแนวรบกันบ้าง สงครามเทคโนโลยีการทหารยุคใหม่เนี่ยเคารพกันด้วยลูกยาวระยะ 2,000 ไมล์ มีทั้งเรือบรรทุกเครื่องบินขีปนาวุธเรือดำน้ำนิวเคลียร์กองเรือแบบในหนังเครื่องบินระดับ F-35 อู่ซ่อมบำรุงอยู่ที่สิงคโปร์ระบบดาวเทียมนำวิถีอย่างนี้เป็นต้น จีนเองก็มีเยอะนะครับประมาณกับว่าเทคโนโลยีด้านอาวุธของจีนเนี่ยจะไล่ทันในอีก10ปีนี้ก่อนที่จะไล่ทันเนี่ยมันน่าหวาดเสียวมากๆทีเดียวคือมีแผนวางกำลังกันชัดเจนในฟิลิปปินส์ในญี่ปุ่นและก็ในเกาหลีใต้ อเมริกาเนี่ยใช้ระบบที่เรียกว่า ASB หรือว่า Air Sea Battle จีนเนี่ยใช้ระบบ A2D2 เรียกว่าระบบสงครามลูกยาวป้องกันไม่ให้เข้าถึงชายฝั่ง Pivot เป็นศัพท์บาสเกตบอลนะครับก็ หมายถึงตัวส่ง ตัวจ่ายลูกอเมริกานี่จ่ายลูกให้กับผู้เล่นแนวหน้าก็คือฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นและก็เกาหลีใต้ซึ่งเป็นจีนด้านเหนือเสี่ยงสุดๆที่จะเป็นเป้าครับ ส่วนด้านใต้ของจีนเนี่ยอเมริกาต้องการหาพันธมิตรจากเวียดนามจากไทยจากลาวจากมาเลเซียจากอินโดนีเซียจากสิงคโปร์เรียกว่าอาเซียนทั้งนั้นเลยครับ ด้านนอกต้องหาจากอินเดียย่านนี้ไทยเนี่ยเป็นตัวแปรหลัก คนก็เชื่อกันว่าการรบขึ้นฝั่งเนี่ยใช้มารีนต้องอาศัยประเทศเหล่านี้ไอ้คนคิดเกมของอเมริกาก็ต้องบ้าบาส NBA มากนะครับจีนก็เลยกำลังต้องเปิดตำราหมากล้อมออกมาสู้กัน หัวข้อต่อมาครับสงครามชิงประเทศหน้าด่านหรือว่า Frontline State เริ่มต้นอย่างนี้ครับ ยูนนานเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับไทยอันนี้ไม่ธรรมดานะครับอย่าลืมว่าเป็นเมืองที่ตั้งขีปนาวุธทำอย่างไร อเมริกาถึงจะมีประเทศย่านนี้เนี่ยเป็นฐานของอเมริกาบ้าง วันนี้รัฐมนตรีพาณิชย์อเมริกายกทีมไปพม่า <laughs> พม่าเนี่ย ไม่อยากเป็นสนามรบแล้วมั้งครับรู้จักอเมริกามา60 ปีเข้าไปแล้วนะครับ วิธีที่อเมริกาจะเข้ามาตั้งฐานทัพใกล้จีนมากที่สุดก็คือทำอย่างไรก็ได้ให้เกิดสงครามกลางเมืองใน ประเทศไทย ก็ทำแบบเดียวกับที่เกิดในอิรักเกิดในอัฟกานิสถานในซีเรียแล้วก็ในเวียดนามนั่นแหละครับไม่มีฝ่ายถูกฝ่ายผิดอ้างนู่นอ้างนี่ไปเรื่อยเปื่อยจุดประสงค์ก็คือเข้ามาตั้งฐานทัพในนามของ UN ก็ดีอะไรก็ได้สงครามยุคใหม่เนี่ยจะใช้ทหารของตัวเองให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ จะใช้วิธีการปั่นหัวนักการเมืองเนี่ยให้ทำสงครามกลางเมืองแล้วคนพื้นเมืองก็ไปฆ่ากันเองครับ ทั้งอุดรขอนแก่นเชียงใหม่พิษณุโลกสระบุรีโคราชระยองจังหวัดเหล่านี้เนี่ยก็จะกลายเป็นสมรภูมิรบกันเละ อาวุธจะมากันเพียบตายกันเป็นเบือเพราะว่าจีนเนี่ยจะเข้ามาทางลาวพม่ากัมพูชาและอเมริกาก็จะส่งทหารเข้ามา รบกันยาวเป็น10 ปีพอเสร็จสงครามเสร็จปุ๊บคนไทยอพยพหนีจำนวนหลายล้านคนด้วยกันบ้านเมืองพังแหลกลานไปหมด ลาวไม่ยอมเป็นสมรภูมิเหมือนกันนะครับประสบการณ์เยอะครับ เวียดนามพม่าจีนมาไทยเนี่ยแสดงว่ารู้เกมนี้ดีครับว่าจะถูกปั่นหูให้ฆ่ากันเอง ท่าทีที่สมเด็จฮุนเซนเปลี่ยนคงจะรู้แผนนี้จากจีนแล้วนะครับเพราะว่ากัมพูชาเองก็มีประสบการณ์เยอะอยู่เหมือนกัน มาเลเซียนี่รู้แล้วครับ เพื่อนผมบอกประธานาธิบดีอเมริกาว่าจะไปเยี่ยมเป็นครั้งแรกมาเลนี่เคี่ยวนะครับ อินโดนีเซียเนี่ยกำลังทะเลาะกับออสเตรเลียอยู่เพราะว่าออสเตรเลียแอบไปติดตั้งเครื่องดักฟังประธานาธิบดีของเขา สถานการณ์เครียดมากครับพออ่านแผนออสเตรเลียที่จะยึดพื้นที่อินโดดังที่เราเอามาลงเนี่ยคงสนุกกันใหญ่นะครับไม่มีเวลามาด่าไทยอีกแล้วอย่าลืมนะครับเดินสายชี้แจงผู้นำอาเซียนทุกประเทศด้วย ญี่ปุ่นขอให้ไทยเนี่ยช่วยดูแลเศรษฐกิจเขาด้วยต้องย้ายฐานมาประเทศไทยอีกเยอะ ไปอินโดด้วยแต่ก็ยังห่วงภัยสงครามดีนะครับเราจะช่วยเป็นคนกลางให้ จีนเองต้องย้ายฐานการลงทุนมาในไทยเพราะว่าไทยเนี่ยไม่ได้เป็นสมรภูมิแล้วนะครับไม่มีสงครามกลางเมืองต้องรีบต่อเชื่อมกับไทยซะ ฟิลิปปินส์เนี่ยต้องระวังตัวนะครับเพราะว่าอเมริกาเนี่ยมีเงินไม่มากหรอกครับ งบประมาณมันจะลดลงไปทุกปีปีนี้เนี่ยลดลงมา 52,000 ล้านปีหน้า ลดอีก 150,000 ล้านบาทรวมแล้วก็ ประมาณ 400,000 ล้านเหรียญด้วยกันนะครับนี่ญี่ปุ่นเองเพิ่งจะได้เงินอเมริกามา 3,000 ล้านเหรียญให้ย้ายฐานทัพไปกวมแล้วก็กำลังจะขอบริจาคจากพันธมิตรอีก 2,000 ล้านเหรียญเรียกว่าถังแตก ฟิลิปปินส์ก็คงจะหวังส่งคนไปอเมริกามากขึ้นนะครับเพื่อความปลอดภัยเกาหลีเนี่ยควรจะกระจายฐานมาที่ประเทศไทยเหมือนกัน ออสเตรเลียทำท่าว่าจะเงิบครับ ด่าไทยเนี่ยสะเทือนทั้งเอเชียนะครับ เจอเปิดข้อมูลอีกถามจริงๆออสเตรเลียเนี่ยมีเพื่อนตายในอาเซียนกับเขาไหม ด่าเขาไปทั่วปากเสียนะยูนะครับข่าวช่วงนี้ ระวังแล้วกันเรื่องการสร้างสถานการณ์ภายนอกอย่างเช่นเครื่องบินหายมาแถลงการด่ายั่วยุยุให้ทะเลาะกันเองภายในประเทศแล้วก็ระหว่างประเทศในเอเชียด้วยกัน เจอรัฐประหารเนี่ยฝรั่งเดินไม่ถูกนะครับไม่รู้ว่าจะยุยังไงเดี๋ยวโดนจับต้องร้องหาประชาธิปไตยจะได้ทำงานกันได้อ่ะทีนี้ถ้าเกิดเข้ามายุ่งกับประเทศไทยเนี่ยคนไทยก็จะต้องช่วยกันทำลายแผนงานใหญ่ของคุณขอบอกไว้ก่อน สงครามการเงินช่วงนี้ครับสู้กันหนักเหมือนกับได้ข่าวว่าจ้างโซรอสอีกแล้วนะครับจะตีจีนกับรัสเซียให้ได้ปัญหาของไทยในวันนี้เนี่ยก็คือปัญหาเรื่องของ national security ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนี่ถ้าเกิดทหารไม่ช่วยเนี่ย เกิดสงครามกลางเมืองขึ้นมาเละทั้งประเทศนะครับเพราะประเทศไทยเนี่ยจะกลายเป็นสมรภูมิที่จีนกับอเมริกาเนี่ยจะมารบกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองประเทศไทยกองทัพไทยอ่านสถานการณ์ภายนอกได้เด็ดขาดมาก ภัยสงครามครั้งนี้ครับจะทำให้คนไทยเนี่ยเป็นปึกแผ่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง คนไทยจะไม่ฆ่ากันเองเพื่อให้เข้าแผนของตะวันตกเหมือนกับในซีเรียในอิรักและก็อีกในหลายๆประเทศนะครับ บทความนี้เขียนเล่า สถานการณ์ในปี 2557 เรื่องลับพวกนี้รู้ดีมากครับคุณเปลบอกว่าไทยเนี่ยช่วยจีน จีนก็ช่วยไทยเซ็งลี่ฮอกันมาก็เพราะเรื่องนี้แหละครับเข้าใจนโยบายปักหมุดเอเชียของอเมริกาดีทีเดียววันนี้เปิดหน้ามาอีกแล้วครับท่าทางจะเอาจริง โชคดีที่ไม่เป็นยูเครนไปก่อนนะครับเล่นลูกยาวเนี่ยกรุงเทพพังทั้งเมืองเลยนะครับ อเมริกาทำให้ผมเนี่ยเสียเวลามาร่วม10 ปีเสียเวลาหาตังค์ใช้มากเลยทีเดียวต้องด่ามัน นี่แหละครับคุณเปลก็เลยสรุปอย่างนี้ครับบอกว่าการเมืองเนี่ยนะครับ ให้เขาเล่นกันไปเลยครับ แต่ว่าเรื่องของชาติบ้านเมืองเนี่ยเราต้องช่วยท่านนายกคัดท้ายให้ประเทศไทยเนี่ยรอดและก็รุ่งไปให้ได้นะครับ